สี่นิสัยของคนที่ไม่ได้รักคุณจริงนะคะ เขามักจะทำแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือสร้างเรื่องเก่ง สร้างเรื่องในที่นี้คือเข้ามาให้ความหวังกับคุณ สุดท้ายแล้วมีปัญหา อยากให้คุณช่วยเหลือ เล่าสตอรี่ต่างๆ นานาเกี่ยวกับตัวเขาในเรื่องที่น่าสงสาร ในเรื่องที่ลำบาก ในเรื่องที่ตอนนี้เขาตกระกำลำบากอะอยากให้คุณช่วยเหลือนะคะ อันนี้คือ story ที่เขาสร้างขึ้นมา หรือบางคนสร้าง story ให้ตัวเองดูดี ดูเหมือนมหาเศรษฐี หน้าที่การงานดี เพื่อที่จะทำให้คุณตกหลุมรักในครั้งแรกนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงใน step ถัดไปเรื่อยๆค่ะ แต่มาใน story ที่โปรไฟล์ดีไว้ก่อนนะ อันนี้สังเกตนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สองค่ะ ไม่ทำตามที่เขาพูด คนบางคนนะคะ ขอร้องความช่วยเหลือจากคุณ เพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาประสบปัญหา คุณอยากช่วยเหลือเขา ดังนั้นบางคนจึงโอนเงินไปให้ โอนเงินไปให้เพื่อที่จะทำให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแก้ไขปัญหาในด้านนั้นๆ ที่เขาแจ้งกับคุณมาว่าตอนนั้นเขาเดือดร้อน พอคุณโอนไปให้ปุ๊บ คนที่เข้ามาหลอกคุณฟังให้ดี ยังไม่จบค่ะ ติดนั่นติดนี่อีก มีปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีก ขอให้คุณช่วยเหลือ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อยอดต่อยอดเป็นหางว่าว คุณสังเกตให้ดีๆนะ คนแบบนี้นะคะ เขาแค่เข้ามาหลอกนะ เขาไม่ได้รักคุณจริงนะคะ เวลาเข้ามาหาคุณเนี่ย มาพร้อมปัญหา สิ่งที่ทำให้คุณสบายใจก็แค่คำบอกรัก ส่งรูปมาให้ ชื่นชม คุณพูดเพราะกับคุณ แต่สิ่งที่เขาคาดหวังกับคุณคือเงินของคุณนะคะ ให้คุณช่วยเหลือเขา พูดง่ายๆว่ามาสูบมาสูบมาสูบจากคุณไปเท่านั้นค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ พูดให้ความหวังและขายฝันไปเรื่อยๆ คนบางคนแชทคุยกับคุณเฉพาะโลกออนไลน์ แต่ไม่เคยกล้าที่จะมาเจอคุณในชีวิตจริง plan บอกคุณว่าจะมาในอีก สองสาม เดือน พอถึงก็เลื่อน เลื่อนอีกแล้ว มีปัญหานู่นนี่นั่น พอถึงเลื่อนอีกแล้ว เผลอๆบางคนนะคะ บอกว่าค่อยเรียนรู้จักกันให้ดีก่อน คุยกันไปก่อน แต่ทั้งที่ผ่านมาคือขอร้องความช่วยเหลือกับคุณโคตรเยอะเลย ดังนั้นฟังให้ดีคือเขาไม่รักษาคำพูดของเขา พูดง่ายๆว่าให้ความหวังแล้วก็ขายฝันเพื่อยื้อต่อชีวิตคุณไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ อืม แล้วในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความโชคดีหน้าที่การงานนะคะ พูดง่ายๆว่าเสริมมงคล เสริมเมตตามหานิยมให้กับตัวเอง โค้ชเชมแนะนำเลย สีผึ้งนะคะ อันนี้คือที่โค้ชเชมถือนี่คือเป็นสีผึ้ง เดี๋ยวโค้ชจะเปิดฝาออกมาให้คุณจะเห็นยันนะคะ ที่พระอาจารย์ลงยันไว้ให้ แล้วก็เนื้อข้างในสีผึ้งจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีผึ้งนี้ใช้ยังไงคะโค้ชเอมค่ะ สีผึ้งนี้นะคะ เวลาที่คุณได้ไป จะมีกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบเกี่ยวกับคำแนะนำนะคะ ที่โค้ชชะเอมจะแนบไปให้ว่าเราจะลงเมตตามหานิยม หรือณหน้าทองโง่เฮงบนใบหน้าเรายังไงนะ สมมุติว่าอ่ะโค้ชชะเอมจะแตะแตะแค่นี้นะ แตะเหมือนมันมีน้ำมันขึ้นมาติดมือคุณแค่นิดเดียวเองจริงๆไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้ไปถูถูถูถ้าถูแบบนั้นนะคะ ไม่เกินสามวันหมดค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้คือเราเน้นคำว่ามู เรานำมามูเฉยๆ ดังนั้นเราแค่แตะ ตรงนี้นะคะ ตืดตืดตืดอ่ะ ทีนี้ในจมูกอ่ะจมูกทำไมต้องแตะที่จมูกหมายความว่ายังไง ลงปรับโง่เฮงที่จมูกหมายความว่า ตรงนี้จะดึงดูด ผู้ชายเข้ามาในชีวิต คนที่เข้ามาในชีวิตจะเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโชคลาภนะคะ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณยังโสด คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วอยากได้แฟนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู เข้ามาเปย์เรานั่นแหละ เข้ามาโค้ชจะบอกเลยนะ คือคนที่เข้ามา ต้องเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เข้ามาสู่นะคะ ดังนั้นเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูก็คือในเรื่องของทรัพย์อ่ะ มันจึงแตะตรง จมูกนะคะ เพื่อให้ดึงดูดผู้ชายดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ใครสนใจที่จะบูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมได้เลยนะคะ หรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามโค้ชชะเอมได้เลยเนาะ โอเค step ถัดไปข้อที่สี่ค่ะ เรื่องของเขาสำคัญที่สุด คนที่ไม่รักคุณจริงนะ คุณสังเกตให้ดีๆเลยนะคะ เวลาที่คุณเดือดเนื้อร้อนใจ เวลาที่คุณไม่มีอะไร แบบไม่รู้จะปรึกษาใครอ่ะ เออ คือหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้เลย คนที่ไม่ได้รักคุณจริงเขาจะไม่ค่อยสนใจคุณ ตีตัวออกห่างคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งในบางครั้งเนี่ย คือเวลาที่เขาอ่ะแจ้งเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาไม่ค่อยสบาย อยากให้คุณช่วยเหลือ บังคับให้คุณแบบ เออ ไปยืมเงินคนนั้น ยืมเงินคนนี้เอามาช่วยเขาหน่อย ตอนนี้เขาเดือดร้อนจริงๆ พอเขากลับที่ไทย พอเขาไปเจอคุณแล้วเขาจะให้มากกว่าสิ่งที่คุณต้องการอีกแบบนี้ค่ะ เรียกว่าเรื่องของเขาสำคัญที่สุดนะคะ ดังนั้นถ้าเราเจอคนแบบนี้สังเกตว่าสีนิสัยแบบนี้นะคะ ของคนที่ไม่ได้รักคุณจริง คุณต้องเก็ตแล้วนะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังคุยกับคนลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันไม่ค่อยดีและมันไม่ค่อย work แล้ว รีบพาตัวเองออกมาค่ะ คุณเป็นคนที่สำคัญ สำคัญต่อพ่อแม่ของคุณ สำคัญต่อชีวิตของคุณ สำคัญต่อคนที่ เขารักคุณ ดังนั้นรักตัวเองให้มากๆ ออกจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วใครสนใจบูชาสีผึ้งก็ทักแอดชะเอม สอบถามเกี่ยวกับสีผึ้งได้นะคะ โอเคนะ